โหดร้ายว่ะมีแต่สักตัวก็น้อยไปอ่ะต้องเอาแบบสิบตัวเลยมั้ง
ฮัลโหล หวัดดีทุกคนครับหวัดดีวัยรุ่นหวัดดีวัยรุ่นทุกคนครับวันนี้นะครับ เราจะมาทำอะไรฮะสาวๆ
ไม่รู้
เรานะคะมีสัมภาษณ์คนดังนะคะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์โค้ชคนดังค่ะของวงการนักแข่ง เอฟ เอฟ กันนะครับmwah
ครับอ่าล็อก
เรารายการใหม่เราชื่ออะไรครับมี่น้ำชา
อะไรไก่ๆนี่เนี่ยจำไม่ได้
หนูไก่นะพี่รักป้า
หนูไก่นะพี่รักปะ
เอ้ยพูดพร้อมกันเว้ยเว้ย สามสี่
หนู
หนูไก่
หนูไก่
ไก่
นะพี่รัก
นะ
นะพี่รักปะ
ป้า
พี่รักป้า
พอไหมพอไหม
เสียงเสียงเสียงโคตรค่ะครับแล้วก็ขอต้อนรับโค้ชอาร์ตด้วยนะครับผม
ไม่ต้องต้อนรับ
ครับ
มันเป็นทางการเกินอ่ะจี
<laughs> จะพูดอะไรเรา
มัน มันทางการเกินไปอ่ะ
เกลียดเหรอ อ่ะแล้วแล้วเออเออแล้วโค้ชอาร์ตเนี่ยโสดไหมคะ
เอ้ยตามบทไปก่อน
อ่ะคำถามแรกเลยเรามาถามคำถามเลยดีกว่า
ไม่บอกได้ปะ
ไม่ได้ค่ะรายการเราต้องบอกนะคะเรื่องความรัก
มาบอกมาบอกมา ใช่บอกมาค่ะบอกมาค่ะ
เราต้องพูดความจริงเท่านั้นค่ะ
ใช
อันนี้
่
อันนี้ขอไม่บอกเลยว่าเจ๊ของเงียบๆไว้ก่อน รอ
โถ
รอดูก่อนดิ
ได้ เอ้ยมีมีอะไรจะถามโค้ชอาร์ตปะ
ถามมาได้เลยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วถามมาก็ตอบ
รายการเราสักสิบคำถามแล้วกันเนาะ ประมาณนี้
อือฮึ อืม
ชอบกินอะไรอะคะโค้ชอาร์ต
โอ้โห ผมเหรอ สำหรับผมอะนะ กะเพราเนื้อว่ะเจ๊มันอร่อย
กะเพราเนื้อเหรอ เออในนี้เอ้ยเราก็ชอบนะเราชอบกินกะเพราอ่ะเออแต่เราชอบกินกะเพราหมูสับมากกว่า
ผมชอบกินกะเพราเนื้อไม่รู้มันเป็นอะไรชอบชอบกินแต่เด็กแบบ
เหรอแสดงว่ากินมาตั้งแต่เด็กจนโตใช่ไหมเออเราชอบกินกะเพราหมูสับมี่ชอบกินอะไรอะ หมูกระทะ
ก็ เอา
จู่ๆก็คุยเรื่องอาหารหนึ่ง
อย่าง
ไอ้มี่ชอบกิน
เอาเอาที่มีสามอย่างนะ สำหรับผมนะกินบ่อยๆนะมีกะเพราเนื้อ
เออ
มีเบียร์ แล้วก็ สามอย่าง นี่คือได้กินของชีวิต
อืม
โห
สามอย่างนี่เบียร์เหรอเออหนึ่งหนึ่งในนี้หนึ่งในพวกเราก็มีคนชอบกินนี่หว่ามีคนหนึ่งอะ
หาวะ
ไม่มันอยู่ที่ว่า สำหรับอาหรอกก็คือว่าจะกินก็ ต่อเมื่อ เบื่อ ถ้าไม่เบื่อก็ไม่กินถ้าไม่เครียดไม่อะไรก็ไม่กินถ้า
อืมผ่อนคลายใช่ไหมคะอือหือ
วันนี้ ทีม ฟอร์มทีมโอเคฟอร์มทีมไม่แย่ไม่
อือหือ
drop อันนี้ก็คือ จะมีสไตล์ก็จะกิน
อืม
น้ำอะไรปกติแต่ถ้าวันไหนฟอร์มทีมเริ่ม เริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาเล่นไม่ได้อะไรไม่ได้ก็คือวันนั้น คือเราต้องเข้าจุดผ่อนคลายแล้วเราไม่สามารถไป ทำอะไรให้มันมากกว่านี้ได้แล้วอ่ะ
อืมค่ะเออแล้วเราเราอาร์ตเป็นโค้ชมานานยังวะอยากรู้อะ
หืม
อาร์ตเป็นโค้ชมานานยังอะอยากรู้เนาะทุกคนทุกคนอยากรู้ปะ
ถามว่าเป็นมานานก็ เป็น วันที่ สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
อ้าวเงียบเฉยเลย
อะไรนะไม่ได้ยิน
เป็นวันที่สิบเอ็ดเนี่ยวันที่สิบเอ็ดธันวาเนี่ยก็คือ
<laughs> อ๋อ
ที่จริงอ่ะส่วนตัวมันมันอ่ะเป็นมานานแล้วแต่
อื ม
ว้าว
คือเข้าใจว่า
อืม
ยังไม่โอเคผมก็เลือกที่ว่า
อ๋อ
โอเค ในทีมไม่โอเคเนาะตรงนี้กูไป เล่นไม่ได้
อืม อืม
กูไปปรับ
ตอนแรก ก่อนก่อนจะมาเป็นโค้ชมาเป็นนักแข่ง
ใช่ใช่ก็ลงห้องก็คือง่ายๆว่า
อืม
เอ็มมาก็คือก่อนที่จะเข้าสังกัดเจเนาะก่อนที่จะมาเข้า ที เค
อ่ะฮะ
ก็คือเป็นโค้ช เอ็ม ยู
อืม
เอ็ม ยู หลักๆเลย หลัก ก็ โตฟู บ่าวนะก็คือน้องไอบีมแล้วก็แจ็คกี้ไอ้เจ้านิวคือพี่นิว
ฮะ
ผม ส่วนตัวผมผมจะเล่นเป็นมือสไนแล้วก็บาวนะกับแจ็คกี้สองคนนี้จะเล่นเป็นชาร์จ แล้วก็พี่นิวเจ้านิวก็คือตัวโคบระยะกลางไกล
อืม ฮะ อืม
หมดทุกคน
ได้ข่าวว่าตึงตึงจริงปะ
มันก็มันก็ไม่ได้ถามว่าตึงไหมมันก็ไม่ได้ตึงนะคือ ทีมผมมันไม่ได้เก่งถึงขั้น ไปนู่นไปนี่ได้คือ เราสามารถเล่นในจุดที่ว่าเราลงแล้วอ่ะเราเล่นได้อ่ะ
อืม
แต่ว่า ถ้า เรายิงมันไม่ตายเราก็ตายเอง
อ่า
ใช่ไหม
แต่เห็นเล่น
ไม่ผ่านค่ะละเอียดมากเกินไปค่ะ
<laughs>
เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนมีผลงานหมดทุกคนในทีมคือมีผลงานหมด
อืม
บ่าวนะกับแจ็คกี้นี่มาจากซาซ่า
ฮะ
พับจีแคท
อื ม
ซาซ่าคาเดมี่หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะสองคนนี้มาด้วยกัน
ฮะ
เจ้านิวนี่น่าจะมาของ
อืม
อาร์ เจ หรือเปล่าของผมนี่
ฮะ
ของผมไม่บอกดีกว่า
แล้วมีเคล็ดลับอะไรสำหรับน้องๆไหมคะที่แบบว่าอยากอยากเป็นนักแข่งอะไรแบบเนี้ย
ไม่นะ ถามว่ามีเคล็ดลับไหมมันไม่มีนะเจ๊สำหรับผมก็คือว่า
อืม
ถ้า มึงเล่นเกมมึงต้องมีความฝันไม่ใช่ถ้ามึงไม่มีความฝันมึงจะเล่นไปทำไม ถูกปะล่ะ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
อืม ใช่ไหมมี่
อย่างผมไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องที่ว่า ต้องเล่นเก่งตลอดต้องเดินเกมถูกตลอด
อืม อืมฮึ
ต้อง นู่นนี่ตลอด มันไม่ใช่เจ๊ไม่ใช่ว่า
อ่า
จะให้แบบ ยังไงอะเป็น คนที่ว่าเออคำสั่งคนเดียวแล้วก็ต้องให้คนอื่นฟังตามมันไม่ใช่ก็คือว่า
อ๋อ
เราต้องรับฟังคนในทีมด้วย
อ๋อเออ
อย่างอย่างผมใช่ไหมก็คือเป็นกัปตัน
ฮะ
อ่าเป็นกัปตันจริงไหมจริงแต่คือ
เออ
เป็นที่ว่าแล้วก็จะมีบ่าวนะคอยช่วยตรงที่ว่า คอยเดินเกมนู่นนี่นั่น
อืม
จะช่วยอะไรหลายๆอย่างที่ที่เข้ามานะรุ่นแรกเลยนะรุ่นแรกของเอ็ม
ฮะ
ยู นะ
ฮะ
อือฮึ
ก็คือแบบว่าก็ช่วยกันคือแบบคือแบบไม่ได้ใช่ว่าแบบว่าเดินเกมคนเดียวเลยคือทุกคนก็มีส่วนร่วมด้วยกันหมดเนาะเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
อือหือ
คือจะช่วยกันตัดสินใจแต่ส่วนมาก น้องมันจะไว้ใจของผมตรงที่ว่าการอ่านวงการเดินเกมเพราะว่าเวลาผมอ่านวงผมเดินเกม มันก็จะเข้มอยู่ในระดับหนึ่งเวลาอ่านวงก็คือถ้า
ฮะ
mark ตรงไหนก็คือวงจะอยู่ตรงนั้นด้วยถึงวงสองถึงวงสาม
อืม โอ้โห
แล้วก็ค่อยขยับเตียง
อืม นี่บอกสูตรมาหมดเลยปะเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าตึงนะคะว่าเป็นโค้ชให้ทีเคมาสักได้เวลาสักหน่อยแล้วเนาะแบบ เกือบสองสามวันใช่ไหมก็ได้ลงซ้อมก็โอเคเลยนะ
เออแล้วผมจะบอก จะบอกว่าทีเคที่ใครอ่ะ
อืม
ต้อง ปรับตรงที่ว่าหนึ่งสื่อสารสองหูฟังสามการเล่นเป็นทีม
ไปเติมเลยก่อนก็ได้นะคะ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วย เอ่อยังไงอ่ะการเข้าไฟท์
ฮะ
ต้องใจเย็นกว่านี้ต้องนิ่งกว่านี้
อืม ฮะ แล้วเราอยากมาโค้ชทีเคบาร์บี้บ้างไหมอ่ะ
ผมก็ไปได้หมดนะแต่ถ้าน้องมันโอเครับตรงที่ว่า แรงกดดันผมได้แล้วว่าเวลาผมเป็นคนที่ว่ากดดันแรง คือด่าก็คือด่าเลย
เออ
ไม่ไม่สนอะไรเลย
อืม
ถ้า อยากรู้จริงๆอ่ะไปเรียกบ่าวน้ามาดูไม่ไม่บ่าวน้าก็แจ็คกี้สองคนนี้ก็คือจะโดนผมด่าบ่อยที่สุด
อ๋อฮะ
จน ด่าจนที่ว่ามาอยู่จุดอิ่มตัวแล้วก็มาชิงลีกเจ๊พอมาชิงลีกเจ๊ปุ๊บ คือเราสามารถ ตีทีมใหญ่ๆอย่างเอเดนได้
เออเออ
ไฟเอเดนชนะไฟทีมนู้นทีมนี้ชนะ
เออใช่เพราะว่าลีก
ถามว่ามัน
เออชนะเอเดนมาแล้วนะเนี่ย
มันเล่นเข้ากันไหมมันก็ยัง มันก็ยังเล่นไม่เข้ากันนะ สังเกตไหมว่า จะมีบ่าวนะกับแจ็คกี้อ่ะเป็นตัวแบกทีมตลอด
เออ
คือสองคนเนี้ยมันมาด้วยกันมันเล่นเข้าขากัน
อืม ฮะ
ผมแค่ลงไปวางเกมวางแผนแค่นั้น
อืมค่ะ เอา
แต่คือแต่คือว่าในเกมก็คือด่ากัน ด่าเลยผมไม่ได้สนอะไรนะผมด่าขึ้นยันพ่อแม่เลยนะ เวลาผมลงอ่ะ
อืม <laughs> เออจริงจังไงโค้ชจริงจังเว้ยโค้ชเข้ม
ใช่ใช่เพราะว่าทุกการแข่งขันทุกรายการของผมคือจริงจังหมดไม่ไม่มีคำว่าเล่น
ถ้าไม่จริงจังก็อืม ฮะ อืม เนาะถ้าเกิดลงแข่งแล้วจริงๆอะเนาะ เฮ้ย
ใช่ใช่
แล้วถ้าแล้วอย่างเจ้อะมีสิทธิ์จะเป็นนักแข่งได้ปะ
มันเป็นได้หมดแต่เจ๊
โอ้ยน้ำลายกระเด็น
มันเป็นได้หมดอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะฝึกฝนเราจะพัฒนาต่อหรือเปล่า
อื ม มันเน้นการฝึกฝนเนาะอืม
ของผมนี่ก็ ส่วนเอาจริงๆป่ะส่วนตัวผมอ่ะเป็น เป็นทุกอย่างของทีมเอาง่ายๆเป็นทุกอย่างของทีมดีกว่า
ฮะ
คือเป็นเป็นโค้ชเองด้วยเป็น
เป็นให้ทุกอย่างแล้วใช่ไหม
กัปตันเป็นสปอนคือสามอย่าง ในอันเดียวกันแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
อืม อืม
อยากจะหยุดอยากจะแบบ ยุบทีมหลายรอบนะ
อืม
แต่ถามว่าทำไมไม่ยุบ
เออ
ก็คือมันจะมีไอ้เจ้าบ่าว
ฮะ
เป็นกำลังใจให้ผมตลอดคือว่าพี่อย่ายุบเลยเราไหนๆเราก็ทำทีมมากันขนาดนี้แล้วมันก็นานเนาะ
แล้วความแล้วความฝันของ
น้องมันก็
ความฝันของโค้ช
น้องมันก็รักอ่ะ
มีฝันปะ
อืมน้องมันก็รัก
อืม แบบฝันไหมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมี่แบบยังไงอะ <coughs> แบบว่ามีความมีความฝันไหมแบบว่า ฝันไว้ว่าเดินจะเดินตามฝันสัตว์
เอาจริงว่าเจ๊ผมพูดผมผมพูดผมยังจะร้องไห้เลยนะเอาจริงผมโคตรคิดถึงพวกมันเลยพวกมันไม่อยู่ตั้งแต่ที่แตกไปอ่ะ
เออ อ่า
โอ้ยเสียงพัดลมใครอะเบาหน่อยดีฮัลโหล พายุเข้าเหรอ
อืม ฮะ ฮะแล้วก็
เจ๊
ถามอะไรต่อดีอะ ถ้ามีเวลาอยากลงไปเล่นด้วยจังเลยอะอยากแบบว่าอยากลงเล่นด้วยเนาะกี่โมงแล้วอะคะ
เจ๊ถามอะไรเจ๊ถามมาเลย
คงไม่ทันแล้วเพราะว่าโค้ชมีทำอะไรนะ
มัน มันได้ได้แค่เกมเดียวนะตอนเนี้ยสี่สี่ได้แค่เกมเดียว
แค่ <laughs> เดี๋ยวไปแข่งไม่ทันเดี๋ยวลงห้องซ้อมไม่ทันใช่ไหมล่ะ
ไม่ถ้าถ้าเล่นถ้าเล่นก็ต้องเล่นตอนนี้เลยเพราะเกมหนึ่งมันตกสิบห้านาทีต่อแมปถ้าเกมตึงก็ตกยี่สิบนาทียี่สิบนาทีก็จบสองทุ่ม
อืม อืม เล่นได้ไหมอะ
ก็ลงห้องพอดี ได้ได้
แล้วก็ถ้าเกิดไม่ทันก็ออกเลยได้ปะล่ะ นะ
ครับผม
เดี๋ยวงั้นเอาเป็นเอาเป็นอะไรเร็วกว่ากันอะ อืม สี่
ได้หมดจีมันมันอยู่ที่ว่าเกมจะตึงหรือเปล่า
เอาสี่สี่เอ้ยหมดทั่วไปเอาหมดทั่วไปแล้วกันเนาะเราออกกลางคันก็ไม่เป็นไรไหมทุกคนเนาะถ้าเกิดหมดไม่ทันอะนะ นะถ้าไม่ทันก็ออกเลยได้ปะ นะ ลองไป ลองดูนะไปแล้วนะ โค้ชด้วยนะครับ <laughs> โค้ชสาวๆเลยนะ ทุกคนนะคะเราลองมาเล่นกับให้โค้ชโค้ชเราดูนะคะว่า ถ้าเรามีโค้ชในทีมเนี่ยเราจะเล่นดีขึ้นไหมอะ ปกติแล้วกากมากเลยนะทุกคน กากสุดๆเลยอะ ไก่สุดๆด้วย มาดูกันนะครับผม <coughs>
โนเล่นธรรมดา
ฮัลโหลงั้น งั้นจะให้โค้ชลองงั้นจะให้โค้ชลองโค้ชพวกเราดูก่อนนะคะได้ปะ ลองลองนะ
อืมได้
โอเค
ก็คือ
อืม แต่พวกเราอ่อนมากเลยอะแต่ว่าเจ้อ่อนคนเดียวมั้งน้องเขาก็เก่งอยู่อะ <laughs> สาวๆเปิดไมค์หน่อย
เฮ้ยบ้านใครเปิดเพลงอ่ะวัยรุ่น
เขาสั่ง
โอ้โหเปิดเพลงซะเท่เลย
<laughs>
ส่วนมากผมผมว่าไม่ค่อยเล่นเล่นไม่ค่อยเก่งนะ พูดตรงเลยผมเล่นไม่เก่งแต่
ใช่แต่เคยเห็นเหมือนกันแบบว่า
ไปก็เดินเกมอย่าง
โค้ชบางคนแบบว่าเล่นไม่เก่งนะแต่แบบเดินเกมเก่งเยอะแยะเลยอะ เฮ้ยเอายังไงเจ๊ไม่ ให้โค้ชโดดแล้วกันเพราะว่าโค้ชน่าจะชำนาญสุดอะ
เอ้า
โดนมาแล้ววัยรุ่น
โค้ชเบอร์ไหนวะ ให้มี่โดดแล้วกันนะ
รอดูนะรอรอรอดูฟังฟังฟังเสียงแห่งพระเจ้าได้เลยมันจะมันจะมีเสียงช่วยด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีเสียงอยู่
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ลงนี่แหละ
เอา
ไม่รู้จะลงไหน
ไอ้มี่ <laughs> เอางั้นโดดเราตรงนี้กันละกัน
อะไรหนูผิดอะไรหนูไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยหนูไม่เกี่ยวนะ
ใจเย็นนะวัยรุ่นนั่นช่วยด้วยอย่าชอบช่วย
อ้าย
ยังไงเสียงแห่งพระเจ้า มันก็จะ
ใจเย็น
<laughs>
มาเสมอ
ใจเย็น
มีตัวน่ะเห็นตัวป่ะน่ะเห็นคนป่ะน่ะไอ ชาไอเอฟเอฟชาอะไรไม่รู้ชากลางลาว ด้านหน้ามือตัวหนึ่ง
เออ
อุ๊ยตัวทุกคน
เจ๊มาลงอะไรเนี่ย เจ๊กดวิ่งดิ กด F กด F
กด F เหรอ
เจ๊บอก
เอากดแล้วนี่ไง กด F <laughs> อุ๊ยอย่ากดดันนะโค้ดกลัว
ผมไม่เคยเล่นในคอม
หัวเราะหัวเราะอะไร
อะไร
หัวเราะอะไรวะ ว้ายเสียงคนอ๋อไม่ใช่เสียงเพื่อน
หาเหรียญชุบหน่อยหาเหรียญชุบก้อนวัยรุ่น ไม่อยากเล่นแล้ว
เป๊ปซี่
เนี่ยผมจะเป็นผมจะเป็นคนอย่างนี้นะเวลาก็คือตายก็คือว่าแบบ
วายวายเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงชุบกูกูอยากเล่นแล้วไอ้สัส
โอ้กำลังชุบอยู่ กำลังไปชุบเนี่ย
เออ
เออวิ่งนั่นแหละทำดี
ทำไม
ขอบใจแต่ทีหลังไม่ต้อง
เอ้า
ชุบยังชุบยังเออ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
จะไหวเหรอไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ
แม่ด่าอีกแล้วจ้าเป็นไงล่ะตัวตึงโดนแม่ด่า
ใครโดนแม่ด่าวะ
ดิฉันเองค่ะ
สมหน้า
เอ้าอีนี่
โอ้วัยรุ่นลงมาไม่มีปืนชิบหายละ
<laughs>
ตายซะ
ลิซ่าไม่ลงไปข้างล่าง
แต่ใครหมดอะไรอ่ะ
ไม่เห็นอยู่
ป่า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 
อะไรช้าๆไม่รู้จะไปตายเลย ไหนวะไอ้ตัวเมื่อกี้ไหนวะ จะตายไหมเนี่ย
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ เอาแล้วอย่างเงี้ยโค้ดเวลาเราลงอย่างเงี้ย เวลาเราลงเนี่ยอ่าจุดที่
เฮ้ย
วิ
เอาเอาเอา
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยเอามันอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยมันอยู่ไหนโค้ด
เกมดินน้ำมัน
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เออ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 
เฮ้ยผมยิงมันตั้งนานมันไม่ตายมันยิงผมเม็ดเดียวเลย
เฮ้ยใจเย็น
เจ็บ
มันอาจจะเก่งก็ได้ไหม
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหดูชื่อมันนะดูชื่อมันมันแค่แค่
อาจจะ อาจจะตึงก็ได้มั้ง
ปืนกับ
แต่ในเนี้ยมีแต่บอทไม่ใช่หรอ
ใจเย็น ชุบอยู่เนี่ย
ใจเย็น
นายสองคน
เอ้ยเพื่อนชุบอยู่
เห็นผมอย่างเงี้ย เห็นผมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แฮม
แต่ถ้าเวลาลงห้องก็คือ
ใกล้ละ
คนละแบบเล่นคนละแบบ
ฮะสมมติว่าอ่าสถานที่โดดมีผลต่อการอ่าชนะของแมตช์ไหม สถานที่โดด <coughs> สถานที่โดดมีมีผลต่อการชนะ
อะไรนะ
คว้า
มีมีมี
โบย่าปะ อ๋อ
เยอะเลย
อืมสถานที่ลง
ถ้าเราโดดไม่ดีเราพาทีมโดดไม่ดีก็เท่ากับว่าเราพาทีมไปตาย ก็แค่นั้น
อ๋อฮะ <coughs> เราต้องเลือกที่โดดที่เราถนัดด้วยเนาะ เฮ้ยเสียงปืนว่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเลยนะเดี๋ยวเราช่วยอีกเลยนะไปดู
อืม
ท้ายสองรอบนี่น่าอายไหมเนี่ยกูเนี่ย
กี่โมงละอ่ะเดี๋ยวเรายังมีพอมีเวลาอีกประมาณห้าถึงสิบนาทีเดี๋ยวโค้ชจะต้องไปแล้ว
ไม่ด่าวะเฮ้ยโอ้โหมึงใส่ก่อนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยอยากยิงคนว่ะ
ไหนอ่ะ
พอแตก
อืม
ไว้มดกัด
ไม่เจอศัตรูเลยอะอยากยิงอ่ะ
เออมานี่ดอกดอกกระสุนหมด
<laughs>
เร็ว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 กระสุนหมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันไป
โอ้ไปสักไกลเลย
ต่อ
โค้ชไปไหนแล้ววะโอ้ยอยู่ตรงนู้นโคตรไกลเลย
โอ้มันไกลมากเลยอะ
อาร์ตไปไหนแล้ววะ สองร้อยกว่าเมตร ได้อยู่นะ
อีกสองร้อยเอ้ยอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เคเคเค
<laughs>
นั่งตั้งไอ้ด่านะไอ้นี่ไฮไลท์นะ
เสียงอะไรตึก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 วะ
เสียงตีนไง
ไม่รู้อะ ได้ยินเหมือนกัน
เสียงตีนไงครับ
แย่นะ
<coughs>
กดคอมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ล้มยัง
นะฮะชา เฮ้ยตัวปะวะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ย
เฮ้ยมีตัวโหดสลิงมาซ้ายมือฮัลโหล
อุ๊ยเสียง อุ้ยนั่น
ครับ
โอเคครับเคย
ใช่ ไหนวะ
สลิงซ้ายอ่ะมันมีตัวโหดมานะ
ว่าให้ทำไง
มันเอามันมาแล้ว
ลงมาแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
เพื่อนมันอยู่นะมันมีเพื่อนนะ
ลงบันได
อืม โอเค
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อืม
หนูรอ
บันไดบันได เอ้า
โอ้มันให้เม็ดเดียวอีกแล้วเกม เกม
เฮ้ย
อุ๊ยสิมันหาย
ไป
ห้าม
อุ้ยอุ้ยเจ๊โหดว่ะเฮ้ย
อืม <laughs>
ตายแล้ว
ชุบดิ
โอ้ยฟุกแหละ เก็บปืนเก็บปืน
ไอ้ชุบดิ
ชุบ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 
เฮ้ยเจ๊เพิ่งเคยโหดนะเนี่ยเจ๊ยิงหัวแน่
ก็บอกว่ามันฟุกไง
เฮ้ยให้เก็บให้เก็บปืนกูไป
กูนี่แหละ เอาปืนกูไปไหนแล้วล่ะ อ้าวใครเอาของอันนั้น
เอาให้ด้วยอ่ะ ยู เอ็มพีกับ
หยอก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 
ไปดีกว่า
เฮ้ยเอาเอาอ้าวปืนหายไปแล้ว
ตายไปเลยเปล่า
เอากระทะก็ได้วะ
ไม่เอา สว่างไก่กระทอง
เอาได้ไปวะ
โอเคแล้วแต่
โอ้ปืนนี้ไม่เอาหรอก
แต่เมื่อกี้ลูกซองลองแบบ ที่เก็บเก็บอยู่เก็บเก็บผิดนิดเดียวแล้วกับของหายอ่ะทีเนี้ย
อืม อือฮึ
ไม่สกิล
เราจะไปไหนกันนะโค้ชโค้ชอาร์ต
แล้ว
แฮม
เดี๋ยวก็ตายอีกหรอก
<laughs> เดี๋ยวก็ตายอีก
ไปคนเดียวอ่ะ
โค้ชเดี๋ยวก็ตายอีกหรอกโค้ชไปคนเดียวอ่ะโค้ชไม่รอ
ขาสั้นนี่
รอฉันหน่อยฉันตามไม่ค่อยทัน ที่เธอนั้นมาเปลี่ยนใจ
ขาสั้น
จึงพูดไม่บ่อยแต่ก็ขอให้พูดละกัน เฮ้ยทุ่มห้าสิบแล้วโค้ชทุ่มห้าสิบแล้วโค้ช
ถูกเป็นเด็กน้อย
ไม่มี ไม่มีทีมแทง ช้าๆต้องแทงลงไป ไม่มี
โอ้ยผีเด็กเขาสิงทำไมอ่ะ
ไม่มีเรี่ยวแรง
แข่งมาทั่วอะไรวะ
โค้ช
โอ้ย
เรามีโอกาสได้คว้าโบย่าไหมตาเนี้ยโค้ช โค้ชครับ เรามีโอกาส
ตัวตึงอยู่ทั้งคน
ปรับผ้า
โค้ชทำอะไรอ่ะ
ไอ้ภูมิบอกว่าขอ
ทั้งสามอยู่ทั้งคนเป็นไรไป
อืม
โอ้ยตกใจกับระเบิด
เราจะพูดอะไรลืมแล้ววะ อืม
โอ้ยโอ้ย
ผมวิ่งทั่ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาดู
อืม ได้ อุ๊ย
ลงห้อง
เสียงระเบิด
ได้
ได้เรียกเหรอ โอ้ยไปแอบที่ดีๆหน่อยก็ได้มั้งชา
ใช
มาแอบอะไรกลางแจ้งเนี่ยชา
่ <laughs> อย่าทำตัวอย่าทำตัวเหมือนเจ้สิช้า
เออ
เอา ชา
น่าเบื่อ
อืม
แอบที่ดีๆหน่อยก็ได้นะอีชานะ
ก็ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวเธอโดนกระทะฟาดบอกให้แอบที่ดีๆไง
แอบแบบนั้นแจ้ ไปเลย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ถ้าจริงว่าเจ๊ผมทำตอนไหนเนี่ยเจ็บคอ
เฮ้ยมีตัวมีตัว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ทุกคนสาวๆ
อุ๊ย
ไอ้เชี่ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แต่ก็เหรอฮะ
สวย
ไม่รู้ว่ามันมีเพื่อนมาหรือเปล่านะ
อือหือ
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงหิน
อยู่หลังเสาไฟฟ้าเอ้ยหลังหินใช่ไหมเฮ้ย
เห็น
ตกใจหมด
อุ๊ยชิชิชิโอ๊ย
เอาชามันมีเพื่อนมาโค้ด
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงตรงไหนอะไม่
เออเดี๋ยว
เออเออมันมาจากตรงไหนใช่ไอ้มันยิงเจ้ด้วยทุกคน
เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหลบก่อนละ
เข้าวงไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
เอ๊ะ
เข้าวงไป ไม่งั้นเราจะเสีย
มันไหน
อืม
เปรียบ
อะเมื่อกี้เลยอะ
แต่มันจะเสียเปรียบเอานะ เข้าวงจะได้เปรียบกว่า
เอ๊ะ ใครโยนระเบิดมาวะเข้าวงก่อนไหม
เดี๋ยวเข้าวงเข้าวง
เข้าวงเข้าวง
วัยรุ่นโดนโถมสองตัวน่ะ
ว้าย
เอ้า
ขอโทษ
เอ้าแล้วก็มาตรงนี้ด้วย
แฮม เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหนีได้ไหมเนี่ย อ้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย ชาชาระวังไอ้เหี้ยมันมาเป็นตี้ว่ะ
เจ๊ชุบนี่หน่อย
เฮ้ย
อ่ะ
มีเหรียญเปล่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปชุบมี่ก่อน แต่แตกแล้วว่ะไม่ทันแล้ว
ชุบตู้ดิเจ๊ชุบตู้
เอ้ย
ชุบ
ใจ
กูไม่มีโทเค็นไม่มีเหรียญกูจะชุบยังไงแล้ว
เปิดลงมาเออไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยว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 ไม่ทันแล้วอ่ะ
เอายิงไม่ดาวยิงไม่ดาวมันยิงควายเม็ดเดียวเลยอ่ะโอ้โหเกม
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเดียวเราอะ
โอ้ยไม่ควาย ว้ายแตก
โปรเปล่าวะ ยิงสองตัวเลยอ่ะ
เออแปลกๆแล้วเราหามุมไม่เจอเลยอ่ะแบบมันเร็วมากเลยอะ
เราตาบอดกันมา
โค้ดไปแล้วเหรอเอ้ยเราแพ้แล้วเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมดู damage แต่ได้ kill เดียวแล้วถุนเหลือเกินเกม
โอ๊ยใจเย็นสิ
โอเคค่ะโอเค ขอบคุณนะขอบคุณวันนี้ที่มาเล่นด้วยกันนะคะผม ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับ บายบายไปแล้วนะคะวันนี้ก็ เดี๋ยวได้ข่าวว่าอ่าอะไรวะ ได้ข่าวว่าโค้ชต้องไปต่อแล้วนะ <coughs> โอเคครับขอบคุณนะทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากรายการเราไว้ด้วยนะครับทุกคน
มีได้อยู่ดื้อ
ไปละบุยบ
ลำมีได้อยู่ดื้อ
ุ ย สาวๆเร็ว
ลาลาลำมีได้อยู่ดื้อ
พูดชื่อรายการอีกรอบนึงดีวะ
ไปยัง
ชื่ออะไรวะ หนูไก่เอาหนึ่งสองสามหนูไก่พี่รักป้า
อะไรอะไรเชื่อ นะ
หนูไก่
ไม่รัก
เออ
พี่รักป้า
เกลียดน่าเบื่อ
หนูไก่พี่รักป้า
น่าเบื่อ
ว้าย
น่าเบื่อ
อุ้ย
พูดดิพูดดิ กูไก่พี่รักป้าเอาไม่ใช่
เอาแป้งมาเล่นหน่อย
เอาสาวๆพูดอีกทีดิ แฮม
หนูไก่
หนูไก่พี่
อ่าพี่หลักปะ
พี่ พี่รักปะ รักไหม <laughs> ไปละบ๊ายบาย จุ๊บมากอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเดี๋ยววัยรุ่นโอ้โหเสียง
ไว้รุ่น
บ๊ายบาย